สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Deck กัน ซึ่งในวันนี้เราจะมาในรูปแบบใหม่เนี่ยเนาะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เปิดหน้าแล้วก็จะไม่ได้มีการสับไพ่ให้ดูด้วยนะคะ Pick a Deck ของเราในวันนี้ก็คือว่าเขาคนนั้นแอบส่องเราไหม แล้วรู้ไหมว่าเราส่องเขาอยู่นะคะ โดยเราจะมีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 สำรับนั่นก็คือ A B แล้วก็ C นะคะ 3 สำรับทางหน้าจอนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนตั้งจิตอธิษฐานนะคะนึกถึงหน้าของคนที่เราอยากจะถามถึงเขาเอาไว้ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ถูกใจเรามากที่สุดนะคะ A B แล้วก็ C นะคะ เขาคนนั้นที่เราแอบส่องอยู่ เขาแอบส่องเราไหม แล้วรู้ไหมว่าเราแอบส่องเขาอยู่นะคะ โอเค ตั้งสมาธิดีๆนะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนที่ยังเลือกไม่ได้ก็กดหยุดเอาไว้ก่อนละกันเนาะ คำทำนายของไพ่กองแรกก็คือไพ่กอง A นะคะ คำทำนายของไพ่กอง A นะคะ เขาคนนั้นแอบส่องเราไหม คำทำนายก็คือว่า เขายังคอยแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณอยู่ค่ะ ถ้ายังสามารถส่องได้นะ แต่ว่าถ้าส่องไม่ได้ก็อาจจะเป็นการถามไถ่จากคนอื่นหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณ หรืออาจจะเป็นความคิดถึงที่ยังมีให้คุณอยู่เสมอก็ได้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนาะ ทีนี้เขารู้ไหมว่าคุณแอบส่องเรื่องราวของเขาอยู่ เขาไม่แน่ใจนะคะว่าคุณยังแอบส่องเรื่องราวของเขาอยู่ไหม แต่เขาคิดว่าคุณน่าจะยังรอคอยเขาอยู่นะคะ แต่ว่าบางท่านที่ไม่ได้คุยกันเลย เขาก็คิดว่าคุณอาจจะเริ่มเฉยๆแล้วกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่อยากให้เขาคิดว่าคุณปล่อยวางความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็ลองส่งสัญญาณให้เขาดูนะคะเผื่อเขาจะได้มีแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอยากจะติดต่อสื่อสารหรือว่าขยับเขยื้อนความสัมพันธ์กับคุณนะคะ
เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยเนาะ คำทำนายของไพ่กอง B นะคะ เขาคนนั้นแอบส่องเราไหมคำทำนายก็คือว่า เขาพยายามที่จะไม่ส่องนะคะ ไม่รับรู้ไม่สนใจ ทั้งที่ยังมีความคิดถึงอยู่มาก อาจจะยังซ่อนความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างในตัวคุณอยู่ด้วยนะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างไม่เข้าใจกันและไม่ได้คุยกัน ซึ่งเขาในตอนนี้ก็เหมือนคนที่อยู่ในภาวะของคนที่ถอดใจเราด้วยนะคะ ทีนี้เขารู้ไหมว่าคุณแอบส่องเรื่องราวของเขาอยู่ คำทำนายก็คือว่าเขารู้ว่าคุณยังคอยแอบสืบและส่องเรื่องราวของเขาอยู่นะคะ เหมือนคุณยังให้ความสนใจเรื่องราวของเขาอยู่เนาะ เขาคิดว่าคุณคงอยากจะพูดอยากจะคุยหรือว่าอยากจะหันหน้าเข้าหากัน เหมือนคุณยังไม่อยากที่จะปล่อยวางความสัมพันธ์นี้นะคะ เท่าที่เขารู้สึกในตอนนี้ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยเนาะ มาถึงคำทำนายของไพ่กองสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือไพ่กองสีนะคะ เขาคนนั้นแอบส่องเราไหม มีมาส่องบ้างค่ะ แต่ว่าน้อยครั้งมากเลย เพราะว่าเขาพยายามที่จะไม่อยากรับรู้อะไร เหมือนพยายามจะเว้นระยะห่างความสัมพันธ์นะคะ กลัวความหวั่นไหว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคิดถึงมากอยู่นะคะ แล้วก็ยังรู้สึกกับคุณมากๆด้วย แต่ไม่อยากจะพูดหรือว่าแสดงออกมาเนาะ ทีนี้เขารู้ไหมว่าคุณแอบส่องเขาอยู่ เขาคิดว่าคุณน่าจะรู้ทุกๆเรื่องของเขาอะค่ะ ถึงแม้ตอนนี้พฤติกรรมของคุณที่แสดงออกจะดูเหมือนเฉยๆ หรือว่าดูไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่ แต่เขาคิดว่าคุณยังรักแล้วก็ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่นะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ จบไปแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับการทำนายไพ่ Pick a Deck ของช่อง Nineteen Tarot 19 ในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สั้นๆ กระชับแล้วก็ได้ใจความ ใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้หวานด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Nineteen Tarot 19 ไว้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย